มาแล้วค่ะกับภารกิจเช้านี้ของเก๋นะคะ จากที่ปกติทำคลิปตี 2ตี 3เป็นคนที่นอนดึกตื่นสาย แต่ตอนนี้ต้องปรับเปลี่ยนเวลาทำงานให้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ตื่นมาตอนเช้านะคะ มาดูแลลูกๆหอยของเก๋นะคะ ดูแลหอยเก๋ ก็เนี่ยค่ะเช้านี้ก็ เก็บผักตบชวานะคะ เอามาให้ลูกๆนะคะ ก็คือพวกรากดำๆก็ต้องเอาออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวน้ำดำแล้วก็น้องหอยของเราจะตัวดำด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องช่วงบ่ายเนี่ยเช้าเก็บไปธุระบ่ายก็ต้องรีบกลับมาถ่ายบ่อทำความสะอาดแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานน้องจำศีลมาก็จะ คลายเมือกเยอะนะคะ แล้วก็รู้ไหมเนี่ยหนึ่งคืนผ่านไปนี่ดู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 พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กี่ไข่แล้วนะคะ ดูไข่สีชมพูสวยน่ารักเชียวล่ะ ทำงานกันไปนะคะ เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำเพราะว่าไปธุระแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายก็ต้องมาทำงานต่อฝากติดตามด้วยนะคะ นี่ดูเมื่อวานตอนจำศีลมาหอยของเราสียังไม่ค่อยสวยพอลงน้ำเห็นปะนี่แหละค่ะที่มาที่คนเรียกหอยเชอรี่สีทองแต่น้องคือหอยหวานญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อน